สามสามสามคนที่แต่งหลายอุดมสมบูรณ์บ่สิเปิดวงใหม่ สาธุ อากวดน้ำบัดนี้
กวดได้บ่ฉันก่อนเปียง
กวดเลย บ่
ฮะ
กวดก่อนก็ตัวกวดก่อนเสียนั่งเดี๋ยวก็เสียสั่งออกเลย
บ่ บ่
มานั่งทีละนี่
ว่าไปอันถวายปัจจัยเดี๋ยวนี้
บ่ ไปปัจจัยก็ยัง
ฉันก่อนเปียงค่อยถวายฉันก่อนฉันก่อน
บ่ โอ้อาอาใช้นอนก็ได้
มีการสร้างมีการสร้างพระอีก
สันก่อนสันก่อน
ฉันก่อน
ทำให้สิ่งนั้นทำสำเร็จทำสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาในการทุกเมื่อเทิน ตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
โควินัส
วินัสสะตุมาเต
มาเต
ภะวัตวันตะราโย
ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆา
ทีฆายุโก
โกภวะอภิวาทนาสี
ภะวะอะภิวาทะนะสีลิสสะ
สนิจังวุธาปจายโน
นิจจังวุฑฒา จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
จัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง
สุขัง พะลังชัยสิทธิธนังลาภังโสทีภาคยังสุ
ภา ลัง อิทนังลาภังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุน
จะโภคังวุธีจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิ
จยสวาสตวันสาจะอายุจะ วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวัน
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ เวนัสธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว
ปเทวตาสัพพสังฆานุ
สัพพสังฆา นุ ภาเว
ภาเว
นัสทธาโสที
นัสธาโสที
ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
ชยันโตโพธิยามุเล
ทิยามุ
โย่บัดนี้
ไอ
สูตร
โอ้
แม่น
ประตูวังบ้านตองห้าเลย้
โอ ยเนาะ
ปองเอ้ยมันอยู่มันอยู่
มารอแล้ว
มันอยู่กับเมียมี่นะปอง
มาอยู่มารอแล้วนะมารอแล้ว
คือพ่อกูคือพ่อนั่นหนังเรื่องอันนี้บุพาราตรีแก
ว่ากันดันบ่
กูคือพ่อหนังบุพาราตรีนั่นแหมบอกพระเอกนั่นแหมที่ที่บุพาราตรีมันนั่น มัดไว้ใส่รถนั่นแหม
ไหลบอกไปเลย
พ่อก็เต่า
รถไฟฟ้าบ่ครับนั่น
รถไฟฟ้า
เอาคือดี
นี่พ่อ
เออ
ไอ้ม่อนเขาหน่อย
ไปไปก่อนที่หลัง
เวลาว่าล่าสุดมาหันมาหมูเต่า นะนี่ต้นจ้วงก็นั่งเด้อ
เออช่วงจันทร์นี่ล่ะ
จ้วงจัน
อันนี้ว่ารั่ว
ว่า
เอาถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น